Herday วันของเธอ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน โยเกิร์ตพร้อมดื่มตราไทยเดนมาร์กชิลดี ดื่มนมให้สนุกด้วยบุกเคี้ยวได้ ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตเคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป พวกเรามั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
Herday วันของเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับเข้าสู่รายการ Her Day วันของเธอนะคะ มากันทุกวันเลยค่ะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลาเที่ยงกว่าๆแบบนี้นะคะ ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่คุณผู้ชมสามารถพูดคุยกับเราได้เลยนะคะนั่นก็คือ Facebook Live เก้า เอ็ม คอ นะคะในช่องทางนี้เนี่ยพูดคุยแสดงความคิดเห็นอยากรู้เรื่องอะไรอยากทานอะไรแนะนำเรามาได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้แนวแบ๊วๆหน่อยนะเออเราจะได้บิวให้คุณผู้ชมมีความรู้สึกว่าแบบว่ายัง
นั่นน่ะสิแม่
at heart นะ
คืออันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะเนื่องจากในวันนี้เนี่ยนะคะเรามีแขกรับเชิญเป็นหนุ่มๆเยอะมากวันนี้มีแต่หนุ่มๆเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่ผัดไทยเขาเลยขอแบลหน่อย
ค่ะ เราต้องสู้เขา
เอาเหรอ
ใช่สิคะแต่ก่อนอื่นนะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด
เอ อ
สิบเก้า นะคะ การให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้าวของไปเครื่องใช้เกี่ยวกับการแพทย์นะคะ อาหารเขาก็ส่งกันอยู่เยอะหลายโรงพยาบาลนะคะ
ถูกต้องค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมค่ะที่ขาดไม่ได้ แอลกอฮอล์ค่ะ ด่านแรกเลยนะคะ
ถูก
ต้องปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะเออค่ะ
ทุกที่เลยนะแม่ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหากว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยนะพอจะมีกำลังหรือว่าสนใจอยากจะช่วยเหลือนะคะร่วมมือร่วมใจบริจาคให้แพทย์เนี่ย ต้องบอกว่าทำได้เลยนะแล้ววันนี้นะคะเราก็มีภาพแห่งการช่วยเหลือนี้มาให้ชมกันด้วยนะคะเป็นภาพของการมอบเจลแอลกอฮอล์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้คณะแพทยศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพพร้อมๆกัน
ไปชมกันค่ะ
ไปกันค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอก สาม ยังคงอยู่ในขั้นวิกฤต มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นในแต่ละวัน นอกเหนือจากการเตรียมความพร้อมในระบบสาธารณสุขแล้ว อุปกรณ์ทางการแพทย์และแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ ยังเป็นสิ่งจำเป็นในสภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนะครับ อย่างทุกท่านทุกท่านทราบนะฮะและติดตามข่าวทุกวันเนี่ยก็จะเห็นว่าการระบาดของโรคเนี่ยยังถือว่ายังมีการระบาดอยู่อย่างกว้างขวางในทุกวันนะฮะการแพร่ระบาดเนี่ยก็เป็นในทุกกลุ่มนะฮะในคนที่ติดจากบ้านนะฮะติดจากคนใกล้ชิดนะครับหรือว่าเป็นคลัสเตอร์ในกลุ่มแรงงานนะฮะกลุ่มต่างๆ ก็จะเห็นว่ายังเป็นสถานการณ์ที่ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับสำหรับด้านการแพทย์นะครับ กลุ่มแพทย์พยาบาลบุคลากรสาธารณสุขทุกคนนะฮะก็ร่วมมือร่วมใจในการต่อสู้กับโรคร้ายนี้อย่างเต็มที่นะครับ สิ่งที่ทุกท่านจะช่วยได้นะครับนอกจากการให้กำลังใจทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ทางการสาธารณสุขทุกคนแล้วนะฮะเรื่องสิ่งของต่างๆเนี่ยพวกเราก็ยังใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือในการป้องกันตัวจากการติดเชื้อหน้ากากแอลกอฮอล์นะครับอันนี้ก็ถึงจะมีไม่ได้ขาดแคลนปัจจุบันนะครับแต่ว่าก็ยังมีความต้องการใช้อย่างต่อเนื่องอยู่
เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้ประเทศสามารถผ่านพ้นวิกฤตครั้งสำคัญนี้ไปให้ได้ ทางบริษัทดารีแคร์จำกัดได้มอบแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์และสเปรย์แอลกอฮอล์ให้แก่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเพื่อช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่มาใช้บริการทำความสะอาดมือเป็นทางเลือกในกรณีที่ไม่สามารถล้างมือได้เพื่อลดความเสี่ยงของการติดเชื้อโรคจากการหยิบจับและสัมผัสได้
วันนี้เนี่ยเอาเจลแอลกอฮอล์แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์มาบริจาคให้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์อะค่ะ คิดว่าเราก็อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งอะค่ะที่จะช่วยในการป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ระดับหนึ่ง เพราะว่าก็คือคุยกับคณะแพทย์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ว่าเขาเป็นทั้งศูนย์ฉีดวัคซีน เป็นทั้งโรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรามีส่วนร่วมอะไรได้เราก็มีส่วนร่วม เพราะว่าเป็นสิ่งจำเป็นในการที่เขาจะช่วยป้องกันโควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ
จุดมุ่งหมายที่เราต้องการมากที่สุดตอนนี้นะฮะคือการควบคุมโรคให้อยู่เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ
ไงล่ะ สบายใจเนาะเห็นแล้วรู้สึกสบายใจก็เป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์นะแอนเนาะ
ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
ในสภาวะแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะ แม่มีอีกหนึ่งเรื่อง
ใช่ค่ะคุณผู้ชม นอกจากจะต้องระวังเรื่องโควิดแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เราไกลโควิดได้ก็คือการทำสุขภาพให้แข็งแรงนี่นะคะ
ถูกต้องค่ะ
ทำได้หลายอย่างเนาะนอน ดื่มน้ำกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือการดื่มนม แต่คุณผู้ชมคะการดื่มนมในวันนี้ไม่ธรรมดาแล้วค่ะ
อ่า
เพราะดื่มนมแล้วคุณผู้ชมอาจจะได้โชค
ถูกต้องแล้วนะคะ ซึ่งทางองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่าอสคค่ะ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนมไทยเดนมาร์กนมโคแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผงค่ะ
แจกอะไร
ได้มอบความสุขกันถึงบ้านอีกครั้ง
ค่ะ
กับกิจกรรมดื่มปั๊บลุ้นรับโชคกับนมไทยเดนมาร์ก ยู เอช ที ค่ะ
ใช่ค่ะกติกาง่ายมากคุณผู้ชมค่ะเพียงแต่คุณผู้ชมนะคะดื่มนมไทยเดนมาร์ก ยู เอช ที นะคะชนิดใดรสใดก็ได้นะคะหลังดื่มเสร็จแล้วแกะนะแล้วก็ล้างค่ะแล้วก็ติดชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนนะคะแล้วส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นนี่เลยค่ะนี่นะคะ
นี่
ใช่ค่ะลุ้นรางวัลพิเศษค่ะทุกสัปดาห์นะแล้วก็มีการร่วม
ค่ะ
ลุ้นอีกรอบเป็นรางวัลใหญ่นะคะทองคำหนักสิบบาท
โอ้
ในสัปดาห์สุดท้ายด้วยโอ้โหเยอะนะ
ค่ะ
ส่งมากก็มีสิทธิ์มากนะคะเริ่มจับรางวัลครั้งแรกวันที่เก้ากรกฎาคมนี้นะคะแล้วก็หมดเขตรับชิ้นส่วนฟังดีๆนะคะหมดเขตรับชิ้นส่วนยี่สิบกันยายนสองห้าสี่หกอ่า
หกสี่นี่แม่สี่หกนะนะ
เออ หกสี่หกสี่
เออแม่สี่หกสี่แล้วนะเออเรานี่นะ
หกสี่หกสี่ จะให้ย้อนละให้ย้อนละนี่
เอาล่ะ <laughs> ย้อน แขกรับเชิญเราขำเนี่ยแล้วแม่เออเขาแซวใหญ่เลย
ฉัน มุกมุกมุก
มุกนะคุณผู้ชมแอนจะบอกงี้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนมเนี่ยนะดื่มได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็มีประโยชน์กับทุกคนจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครที่ดื่มนมไทยเดนมาร์กอยู่แล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสามารถไปติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook เลยนะคะมีชื่อว่าดื่มปั๊บลุ้นรับโชคกับนมไทยเดนมาร์กกิจกรรมดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้เลยทีเดียวแม่เราต้องจัดกันแล้วนะ
จัดเดี๋ยวแม่ซื้อเป็นลังเลย
ถูก
ค่ะ
แม่เวลาปกติปัจจุบันนี้ขี้เกียจออกจากบ้านหนูก็ซื้อเป็นลังเหมือนกัน
ไม่เวลาเราไปตามแบบว่าแคมป์คนงานไงเราซื้อไปแจกกันอยู่แล้วเนาะทีนี้จะบอกเขายังไงดีว่ากินเสร็จแล้วขอกล่องได้ไหม
อ่า อ๋อใช่ ไม่ได้ให้เขาไปส่งแม่ให้เขาไปส่งเถอะนะให้เขาลุ้นโชคไป
อืม ลุ้นโชคกันอ่าโอเคหนึ่งเรื่องผ่านไปแล้วคุณผู้ชมค่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่
ถูก ค่ะ
work from home นะคะหรือว่าไป work ที่ทำงานแล้วใส่ข้าวกล่องไปก็ได้ตอนนี้เขาไม่ค่อยออกไปกินไหนแล้วเนาะต้องพกโอเบนโตโอโตโตโตไปใช่ไหม
ใช่ ใช่
วันนี้คุณผู้ชมคะมีหนุ่มหล่อมากนั่งรออยู่แล้วนะคะ
เขาขำแม่ใหญ่เลยเนี่ยเขานั่งตบมือตั้งแต่เปิดรายการเลย
ใช่ ไปเลยไปหาเขาเลยดีกว่านะคะ
อ๋อจะบอกว่าวันนี้นะคะเขามากับน้ำพริกแซ่บๆเพราะเจ้าของเขาแซ่บมากขอต้อนรับพี่ณวัฒน์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีทางนี้สวัสดีไม่สงสัยแต่ตอนเนี้ยถามจริงๆเกอรี่เบอรี่หรือเปล่า
เออ
ไอซ์ไอซ์ไอซ์
โอ้ตายแล้วบอกเลยนี่คือตัวอย่างที่ดี
อ่า
เอาไมอ่ะ
อายุไม่เป็นอุปสรรค
ไม่เรารู้ว่าคุณจะมาไง
ไม่ความสุขของคนเราคืออะไรความสุขของคนเราคือทำชีวิตให้มันมีความสุขไง
ใช
ใช
ไม่ใช่
่
่
พอถึงห้าสิบปั๊บเราก็บอกโอ้ยแก่แล้วแก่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 สุมหัวตัวเองบอกว่าแก่ไม่เอานู่นไม่เอานี่ในที่สุดเราก็แก่จริงๆ
โอ
อืม
แต่เนี่ยดูสิเจ็ดสิบห้าแล้วยังได้
้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถึง
ขนาดนี้ อะไรแล้วไม่ถึงขออภัยสี่สิบหกเมื่อกี้หกสิบสี่เป็นสี่สิบหก
เอ
แหม
นะขี้หลงขี้
อ
เราเรารู้แล้วว่าเขาต้องขัด
ลืมนะจ๊ะเธอ นะเป็น
เออ
เออ
คนน่ารักจริงๆเอาจริงๆนะคนเราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะหรอกนาทีนี้จำไว้เลยนะเราเป็นที่พึ่งแห่งตน
ใช่
ใช
เพราะฉะนั้นเรากินอะไรเราดูแลตัวเองอะไรมีความสุขทำไปเถอะ
่ ใช่
ไม่อยากจะขายของหรอกวันนี้เอาจริงๆอย่าไปคิดมากดูสองคนที่ล่าเริงบันเทิงใจ
อย่าไปคิดมากใช่ไหมเออ จ้า
บอกเลยถามว่าเบื้องหลังเราประสบเหมือนกันไหมเราประสบเหมือนกันโควิดมา
ใช่
อืม
หาเราไหมมาหาเหมือนกันเมื่อวานนี้วิ่งปรูดไปเช็คทั้งหมดสวอปมาเมื่อคืนลุ้นผลส่งมาเมื่อเช้าเปิดก็มาปรังโอเคไม่มีปัญหา
ค่ะ สวอป อ่า
อื ม
แล้วก็มาหาคุณคุณกันได้
ปลอดภัย
เดี๋ยวนี้สวอปกันทุกอาทิตย์ขออภัยนะครับถ้าใครแบบได้ได้มีโอกาสสวอปก็ดีแต่ถ้าใครไม่มีโอกาสสวอปเราก็เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็ต้องไปจ่ายตรงจ่ายตังกันบ้างแต่ที่คุณจ่ายตังแล้วเนี่ยคุณได้ประโยชน์
ใช่
นี
แน่ๆ
นี่
่
การันตีจากผมเลยคุณผู้ชมที่ดูอยู่ เอ็ม คอท ตอนนี้นะ บอกเลยไม่เคยขึ้นราคาสักบาทสองปีเสร็จๆแล้วไม่รู้ว่าต้นทุนมันไปอยู่ตรงไหนแล้ว
น่ารัก
จ้า
อืม
และทุกกล่องเนี่ยเสียภาษีทุกอย่างไม่เคยเลยที่ทำอะไรขาดตกบกพร่องมีออยงมีออยยืนไหวไหมฮะ
อืม นี่ไง
ว้าย
ไหวนะฮะ
ไหวนี่ไง มี อย.
เนี่ยถ้าไหวเดี๋ยวรถวีลแชร์มามาเสยฮะ
นี่ไง
แหม
ชอบแซวแม่
มีออยล้อเล่นหยอกแหมเมื่อเช้ายังเห็นวิ่งต๊อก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 อยู่เลยนะมีออยมีวันหมดอายุหกเดือน
อืม ค่ะ
นะครับมีฝาอลูมิเนียมอย่างด
อื
ี
ม
นี่
มาตรฐานอุตสาหกรรม
กันชื้นนะ
ปิดได้อืม
นะฮะมีรูปนวัดอยู่ขำๆ
ลูกนวัด
<laughs> ขำ
เพื่อ
ติดทำไมลูกนวัดติดทำไม
ก็ให้รู้ว่าของใครไงการ
เอ
เ
ันตีถ้าไม่อร่อยก็
อ
ออ
มาเพี้ยงหัวนวัดมัน
โอ้โห
สองร้อยเก้าสิบเก้าวันนี้นะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเขามีการแบบกึ่งกึ่งล็อกดงล็อกดาวน์กัน
ค่ะ
สี่กระปุกเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท
ค่ะ
เราก็เลยแถมให้หนึ่งกระปุกเป็นของปลอบใจช่วงล็อก
โอ้
อ๋อได้ไปทั้ง
ดาวน์
น่ารัก
สิ้นห้ากระปุกค่ะ
ห้ากระปุกไม่ต้องมีเหตุผลอื่นในการเชิญชวนเลยโทรมาหนึ่งสองสามห้าหรือแอดนวัดขึ้นช่องทางติดต่อเลยมีสองรสชาติคุณแอร์
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
มี
นี่ไง
มีเผ็ดมากกับเผ็ดน้อย
แอร์กิน แอร์กินแม่สั่ง
เอาไปเลย
เผ็ดมาก
ไม่ พี่ณวัฒน์คือแอร์กลับไปที่บ้านแล้วแม่สั่งอยู่แล้ว
คุณแม่ ใช่อุ้ย
อืม
โอ้โหโรยข้าวนะอร่อยอย่าง
ขอบคุณคุณแม่น้องแอน
อุ้ยข้าวร้อนๆนะคุณผู้ชม่
นี้เลยอ่ะ ใช
นี่มันมีสองรสชาติถ้าเกิดใครทนเผ็ดไหวก็เอาเผ็ดมากไปเพราะเผ็ดมากเนี่ยประมาณสักประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เผ็ดมากเนี่ยแนะนำคนที่ชอบแซ่บๆหรือไม่ก็เอาไปยำก็ได้
อืม ค่ะ
ใส่หอมแดงนิดนึงใส่อะไรนิดหน่อยมะนาวนิดนึงก็กินเลยเพราะข้างใน
โอ้ย นี่ข้าวต้มก็ดีนะข้าวต้ม
โอ
ได้
เนี่ย
้ย
แล้วไปผัดคะน้าอร่อยอย่างนี้เลย number one นะน้องนะไหว้สานะฮะไปผัดถั่วงอกก็ได้
อื ม ค่ะ ค่ะ นี่สปาเกตตี้ก็ได้
อ่
สปาเกต
สปา
า
ตี้โรยได้
เกตตี้ปลาเค็มอ่ะ
ใช่ใช่
ข้าวผัดได้
โอ้ย
แล้วก็ไปทำเมี่ยงได้
ใช่ อ๋
หนำเลียบ
ซื้อใบพงผัก
อ
ก็ได้หนำเลียบ
อร่อยมากๆเลยนะครับไม่ต้องพูดถึงกระบวนการทำเขาชูป้าย
อืม อืม
ก็ทำดีที่สุดแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> นะมีทั้งผงและมีเม็ดมีทั้งชิ้นๆอ่ะอ่าคุณผู้ชมคุณดูไอ้ไอ้ที่ผงๆเนี่ยนะก็คือปลา
สะอาดไหมสะอาดไหมสะอาดไหม
ค่ะ
สลิดที่เราทำให้เป็นกรอบ
จ้ะ
ค่ะ
แต่ไอ้ที่เป็นชิ้นเป็นอันคือหนึ่งกระปุกเนี่ยเราเอาปลาสลิดแดดเดียวมาสไลด์
ค่ะ
อา
deep fry แล้วก็ตัดลงไปสองตัว
ค่ะ
คุณผู้ชมโทรนะเบอร์โทรอยู่ข้างหน้าแล้วผมกราบแหละนะฮะช่วยโทรหน่อยเพราะโรงงานผมมียี่สิบกว่าคน
อา
ผมไม่เคยปลดคนในโรงงานออกเลย
ดี
ค่ะ
ยังไงเราก็สู้กันต่อ
มาก
ช่วย
ไปราคาไม่ขึ้นกำไรสิบบาทยี่สิบบาทก็ถือเป็นเงินอันเยอะแยะมหาศาลของพวกเรานะตอนนี้
ค่ะ
อืมใช่อย่าปลดเลยเนาะอืม
โทรหนึ่งสองสามห้าหรือสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ code เลยใครทำอะไรไม่ถูกก็เปิดมือถือสแกน คิว อาร์ code แปะเลย
อา
แล้วก็ดีดมาเดี๋ยวจะเจอคุณณวัฒน์ตอบกลับไป
โอ้น่าทานมาก
ย้ำนะว่าอันเนี้ยส่งฟรีด้วย
อืม โอ
อ่า
ส่งที่ไหนก็ได้ทั่วเขตประเทศไทย
้ ค่ะ
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองเก็บเงินปลายทางก็ได้
โอ้ดูสิเนี่ย
บางคนบอกตายแล้วฉันไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้ฉันกลัวถูกคนโกงเอาไม่เป็นไรสั่งมายังไม่ต้องจ่ายตังค์เดี๋ยวของไปถึงนับก่อนครบถ้วนแล้วค่อยจ่ายตังค์ก็ได้
อือฮึ
อืม
ย้ำนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งกระปุกวันนี้ซื้อสี่กระปุกคุณได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็ได้ไม่คิดเงินเพิ่ม
อืม
ค่ะ
สี่กระปุกคูณสองเก้าเก้าได้กับ หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก แต่ผมให้กระปุกที่ห้าฟรี
ค่ะ
อืม
ให้ฟรีจริงๆนะธรรมดาสองเก้าเก้าก็ขายได้อยู่แล้วที่ไหนที่ไหนก็ขาย Shopee Lazada คุณเข้าไปเลยสองเก้าเก้า
อืม
สองเก้าเก้า
ค่ะ
วันนี้เป็นโอกาสพิเศษจริงๆอยากให้อุดหนุนกันถ้าคุณเห็นว่ามันเยอะไปคุณเห็นว่าอุยตายแล้วพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเอาจริงๆนะตอนนี้เงินเนี่ยมันหายาก
อืม
พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกตายแล้วเยอะจังไม่เป็นไรเชื่อผมสั่งไปแล้วแบ่งกับเพื่อนคนละครึ่ง
ใช
ไป่ฝากที่บ้านก็ได้เนาะ
จ่ายคนละ จ่ายคนละห้าร้อยกว่าบาทอย่างฉลาดฉลาดเนี้ยอย่างผัดเอ่อกับน้องแอร์สั่งไปปั๊บก็แบ่งเงินคนละครึ่งคนละห้าร้อยกว่าบาท
จ้ะ
อา
จ้ะ
แล้วคุณผัดก็แอบเม้มไปสามกระป๋องแล้วให้น้องแอร์
แรงมาก
<laughs> แรงมาก
หนูดูรายการ Herday หนูรู้ว่ามีแถมอีกหนึ่งกระป๋อง
ต้องเม้มด้วย
เอา ก็เม้มมี
ของอร่อยมันต้องเม้ม
ของก็เม้มนะฮะโทรนะหนึ่งสองสามห้า
ค่ะ
แล้วช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีใครแบบไปวงไปวัดนะ
ค่ะ
ค่ะ
สงสารพระเจ้า
อุ๊ยจริง
ใช่
คุณผมให้ข้อแนะนำนะอันนี้ไม่ได้ว่าอยากขาย
อืม
อันนี้อาหารอยู่กับก้นบาทได้ตลอดทุกวัน
จริงค่ะ
อืม
วันละช้อนครึ่งช้อนถ้าคุณอยากจะทำบุญนะคุณสั่งมาแล้วคุณก็บอกให้ไปส่งกับเจ้าอาวาสวัดไหนเราส่งฟรีอยู่แล้ว
อืม อ๋อคุณส่งให้ด้วย
ค่ะ
ส่งสิครับ
ก็คือบอกที่อยู่เลย
เอาสมมติคุณคุณผัดอย่างเงี้ยบอกว่าอ่ะอยากจะส่งสมมติวัดลาดพร้าว
เออเลิศนะ ค่ะ
แต่จะบอกว่าอยากส่งเจ้าอาวาสหรือวัดพระอะไรก็แล้วแต่บอกมาหรือถ้าไม่รู้ก็เจ้าอาวาสวัดลาดพร้าว
ค่ะ ค่ะ
อา
เราจะส่งไปลงบัตรทะเบียนปั๊บ
อุ๊ยได้บุญ
น่ารักอะอืม
จะไปถึงท่านอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
ของพระของเจ้าไม่มีใครกล้าหรอกครับไปรับแล้วไม่ให้เจ้าอาวาสก็ต้องให้อยู่ดีอะ
ค่ะใ
อืม
ถูกไหมเด็กวัดก็ไม่กล้าหรอกที่จะไปวางที่อื่นเพราะฉะนั้นเป็นวิธีที่คุณจะทำบุญได้นะ
ช่ๆ อือฮึค่ะ
ทำบุญแบบนี้อยู่กับวัดได้นานแสนนานเพราะอะไรรู้ไหม
อืม อือฮึ
หนึ่งกระปุกมีอายุประมาณหกเดือน
อื
เพราะฉะนั้นค่อยๆกินพระก็ฉันทีละหนึ่ง
ม
อ้อ
ช้อนสองช้อน
พี่ณวัฒน์ แล้วถ้าเปิดแล้วอะแอร์อยากรู้
สบายๆ เปิดไม่ต้องแช่ตู้เย็นครับ
เหรอ?
เพราะว่าของเราทำสุกแล้ว
จะได้กรอบ
double สุกกรอบแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่กรอบนะเปิดแล้วถ้าไม่กรอบแต่ว่าไอ้ฝาอลูมิเนียมมาทิ้งไปแล้วก็เอาฝาของคุณณวัฒน์ปิดไว้เหมือนเดิม
จ้ะ
จ้ะ
ถ้าไม่กรอบเอามาคืนเลยเพราะว่าอะไร
เหรอ?
นี่
รู้ไหมทำจนชินไปหมดแล้ว
คุณ คุณ
รู้เทคนิคมันหมดแล้วนี่ไปสองรอบนะ
ค่ะ
คุณณวัฒน์บอกว่า
รอบแรกเอาขึ้น
เก็บไว้กินได้นาน
เย็นเอาลง
ไม่นานหรอกเดี๋ยวล้วงเดี๋ยวล้วงหมด
จะโย ไม่ไม่ไม่แต่พระล้วงไม่ได้ไง
ใช่ หมด
อ๋อค่ะไม่มีไม่มีมื้อเย็นใช่ไหม
<laughs> รอเล่นรอเล่นหยอกหยอก เอาเอาเอาเป็นว่านะฮะตอนนี้ทุกท่านที่ชมอยู่นะ
เออ
ค่ะ
บอกเลยอย่าไปเครียด
อืม
โควิดมันมามันก็ต้องมา
ค่ะ
อืม
อะไรมันจะเป็นมันก็ต้องเป็น
จริงค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ออกไปกินอาหารข้างนอกไม่ได้คุณมีติดบ้านไว้ย้ำนะ
จริง ค่ะ ค่ะ
วันนี้สองเก้าเก้าสั่งสี่กระปุกคุณได้ไปห้า หนึ่ง หนึ่งกระปุกฟรี
อืม
โทรหนึ่งสองสามห้าทุกคนหยิบโทรศัพท์มาโทรหนึ่งสองสามห้าหรือถ้าทันเนี่ยคุณจะคุยกับผมก็สแกน คิว อาร์ code ส่
นี
อืม
แกน คิว อาร์ code ด่วนดูสิเขาตัดภาพเลยเขาไม่ยอมให้เห็นนะฮะโทรทันทีหนึ่งสองสามห้าหรือ
เออ
เอาใหม่
สแกน คิว อาร์ code บอกเลยนะนี่คือความตั้งใจและราคานี้ก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็ฟรีส่งให้คุณพ่อคุณแม่ซะบอกเลยนะครับลูกๆที่ยังพอที่จะช่วยเหลือตัวเองมีอันจะกิน
ค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่อยู่ไกลเหลือเกินนะกรุณาแต่ครับเนี่ยฮะเชะ กรุณาสั่งและส่งให้คุณพ่อคุณแม่แต่คุณจ่ายเงินก่อนนะ
ค่ะ
ย้ำเป็นครั้งสุดท้ายเขาบอกจะหมดเวลาแล้วเพราะเดี๋ยวโอ้โหต่อไปนี่อาหารเขาแบบเจ๊
ใช
โอ้
เจ๊แดง่มารออยู่
ใช
เจ๊แดงมา
นะฮะ
่
นะย้ำนะครับโทรหนึ่งสองสามห้าแล้วเรา
ไง
ค่ะ
จะแบบช่วยๆกันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นมีความสุขขึ้นโทรนะครับ
ของดีของอร่อยนะ
อร่อยจริงๆ
คือ
จ้า
ไม่ใช่คือแอนจะบอกว่าคือพี่ณวัฒน์ตั้งใจทำมากหนึ่ง
ตั้งใจ
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือในวันนี้ที่คุณผู้ชมเนี่ยได้ซื้อของอร่อยไปแล้วเนี่ยเป็นการช่วย
มาก อีกหนึ่ง ช่วยช่วยชาวบ้านที่มาทำงานขอโทษ
ใช่
ใช่
ปลาสลิดเนี่ยเอามาจากสองสามฟาร์มที่สุพรรณบุรีนะ
อ่าช่วยกันเนาะ
ตอนนี้ถ้าไม่มีเราเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ
ใช่ ถูกช่วยกันเป็น
จ้า
ตลาดนัดปิดนะ
ทอดๆ
จริงค่ะ
โทรหนึ่งสองสามห้าครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณณวัฒน์
ได้เลย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่
ขา
ครับโทรนะโทรนะ
ะ
ค่ะ
ช่วยกัน
ใช่ค่ะ
ต้องแล้ว
อุ้ยตายแล้วหิวจังเลยอ่ะ
หอมนะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ณวัฒน์อยู่ต่อเลยเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเรา
อ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ณเดชน์
ไปทานหนุ่มๆด้วยกัน
ท่านหนุ่มๆฮะเจ๊แดงฮะเจ๊แดงเนี่ยเป็นหนุ่มด้วยนะ
ไม่คือเจ้าของร้านคือแซ่บมาก
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่จากว่าเป็นสองหนุ่มนะคะจากบ้านฉัตรบริรักษ์นะคะนั่นก็คือคุณหน่องและน้องพัดนั่นเองเดี๋ยวพี่นพี่ณวัฒน์อยู่
อ๋อ
หล่อ
ไหม
ได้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 เรื่องกินอยู่ได้ฮะ
อ่า
ล็อกไว้ล็อกไว้
โทรหนึ่งสองสามห้าอยู่หนุ่มอยู่
เอาเหรอ นี่จะบอกว่าเจ๊แดงเขาได้มิชลินไกด์ด้วยนะ
อ่าฮะ
จะอร่อยทั้งเจ้าของทั้งเมนูอะไรบ้างนะ
เอาเหรอ โอ้โห
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาชมเดี๋ยวกลับมาชมกันค่ะ
ค่ะ
โอ้โหนี่น้ำลายจะหกแล้วนะหกเพราะอาหารหรือหนุ่มๆฮะ
น้ำลายจะหกเลยอะ หนุ่มๆค่ะ
Herday วันของเธอ
ยาหม่องตาถ้วยทอง ยาหม่องตาถ้วยทอง บรรเทาอาการแมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืด
เวียนหัว ยาหม่องตราถ้วยทอง
นานๆจะเข้าครัวทั้งทีต้องเลือกของดีๆค่ะ ผักสดมาก ผลไม้ก็สดจากสวน นี่ก็สดจากฟาร์ม และที่สำคัญทุกอย่างราคาคุ้มสุดๆ สดจริงสะอาดจริงที่บิ๊กซีเลยค่ะ
ใครไม่อยากตกเทรนด์ฟังทางนี้ ครั้งแรกของไทยเดนมาร์ก โยเกิร์ตพร้อมดื่มปราศจากไขมันกลิ่นเสาวรสผสมบุก ตราไทยเดนมาร์กชิลดี ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาลน้อยกว่า หาซื้อได้แล้ววันนี้
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ความสุขของผมคือการได้อยู่กับครอบครัวที่ผมรัก ผมเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลากหลาย ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และผมเลือกน้ำว่านหางจระเข้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตราปาวงเต้ ปาวงเต้อะโลเวรา เครื่องดื่มจากน้ำว่านหางจระเข้แท้ มีว่านหางจระเข้ที่มีประโยชน์ ใส่ใจตัวเองและคนที่คุณรักด้วยปาวองเต้อะโลเวรา นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวองเต้
ซื้อของที่ไหนคุ้มที่สุดช็อปสนุกที่สุดของความคุ้มต้องช็อปมาเนียสินค้าหลากหลายราคาดีการันตีคุณภาพโดย เอ็ม คอท สั่งซื้อสะดวกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พิเศษสุดๆช็อปที่ ช็อปมาเนีย ดอท เอ็ม คอท ดอท เน็ต มีส่วนลดเพียงพิมพ์รหัส ที วี หนึ่งศูนย์ศูนย์ ลดทันที หนึ่งร้อย บาทเมื่อซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน บาทตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้
เฮียขอยาหม่องน้ำตาถ้วยทองสองสี่เก้าสาม
ถ้วยทองมียาหม่องน้ำที่ไหน
มี
มันไม่มี
มี
ไม่มี
มีมี
ไม่
มี
รู้สักทีว่ายาหม่องน้ำตราถ้วยทองสองสี่เก้าสามมีขายมานานแล้ว
ปัจจุบันถ้าพูดถึงการใส่ใจตัวเองนะครับที่ได้รับความนิยมนั่นก็คือการออกกำลังกาย
ออกกำลังกายครับ
และรับประทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่
ถูกต้องครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีนะครับ
ประกอบด้วยถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตนะครับสามร้อยห้าสิบมิลลิกรัมและมัลติวิตามินบีผลิตจากโรงงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ครับ
ตอนนี้ก็พกติดตัวไปด้วยทุกที่ทุกแห่งเลยครับ
คนที่มองหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในกับร่างกายเอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ
ซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีขนาด สามสิบ แคปซูลจำนวน แปด กระปุกในราคาเพียง หนึ่งพัน บาท พิเศษซื้อ สอง ชุดแถมฟรีทันที กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือตาลิสเด็ดจำนวน แปด ถุงรวม สี่สิบ ซอง ราคาโปรนี้จำนวนจำกัด สนใจสอบถามโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ add ไลน์มาที่ แอท แอล พี แปด แปด มี at ด้วยนะครับโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
Herday วันของเธอ
ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองสองสี่เก้าเก้าไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา ครีม เก้าหนึ่ง อี คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิวทำให้รอยแตกลายดูจางลงครีม เก้าหนึ่ง อี มีเลมีเฮกว่าเดิม
ค่ะ กลับเข้าสู่ รายการ Herday วันของเธอนะคะขอต้อนรับสองหนุ่มหล่อจากบ้านฉัตรบริรักษ์นะคะคุณหน่องและคุณพัทค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ณวัฒน์ยังอยู่กับเรา
มามา
พอหนุ่มๆอยู่ไม่กลับแล้ว
ไม่ไม่ไม่อยากกินหมูย่างเขาแต่ว่ารายการเขาบอกห้ามกินเดี๋ยวจบรายการจะกินนะฮะ
ได้เลยพูดถึงความเป็นมาของร้านส้มตำเจ๊แดงดีกว่าเนาะว่าทำไมมันถึงมาตกเป็นของเราได้คะ
ตกเป็นของเราเลย
เราไปหลอกล่อเขามายังไง
ไม่ได้หลอกล่อครับคือมันมันมาเริ่มมาจากที่ร้านเนี้ยตั้งอยู่ที่สามย่าน
แแถวจุฬา
แถวมหาแถว แถวจุฬาเพราะว่าเด็กเด็กจุฬาเนี่ยจะรู้จักกันหมดเลย
ครับ
แล้วก็เผอิญว่าพี่พี่เบียร์ใบหยกคนที่คนที่ร่วมร่วมทำร้านนี้กับเราเนี่ยครับเขาเหมือนกับไปจีบจีบเขาไว้จีบจีบ ร้านนี้ไว้ว่าแบบอยากแบบพอโตขึ้นนะอยากที่จะมาซื้อทำด้วย
ค่ะ พอโตขึ้น
คือคือเหมือนไปจีบเจ๊แดงเอาไว้อะถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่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 
ใช่
อ่า
พอโตขึ้น
คือ
ใช่
ร้านนี้เนี่ยจริงๆเปิดมาแล้วสามสิบกว่าปีนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
จ้า
ผม
พี่เบียร์เขาก็เนี่ยก็ใช้เวลาในการไปจีบมาอ้าว
ไปจีบ
ใช่
แล้วเราก็ไปร่วมจีบกับเขาไหมอ่ะ
คือคือเรามารู้ทีหลัง
ไม่แต่ที่จริงพวกผมอะเป็นเด็กจุฬาผมรู้จักร้านนี้อยู่แล้ว
ใช
อ่า
แต่เราก็เป็นเป็นในฐานะลูกค้าครับที่
่
ใช
อ่า
ไปกิน่ใช่แต่ว่าพี่เบียร์เนี่ยเขากินมาตั้งแต่โหเขาโตกว่าพวกผมนะเขากินตั้งแต่เขายังเด็กอ่ะ
อ่า
ใช่
อ่า
ใช่ครับ
จุดเด่นจุดเด่นของร้านนี้คืออะไรคะ
เมนูอะไรเมนู
ถ้าเอาแบบดังๆตอนนี้เลยนะครับก็คือคอหมูย่างที่ได้มิชลินไกด์
ค่ะ
ใช่
อ่า
อ๋อเหรอ
เคยกิน
นี่ไง
ครับผม
แล้ว
อู้อยากให้กล้องซูมยกหน่อยสิยกหน่อย
ใช่ใช่
คุณผู้ชม
ยกหน่อยยกหน่อย
ยกยังไงดี
อืมนั่นแหละ
ยกหน่อยไหม
เอียงหน่อยลูกเอียงหน่อยลูก
เอียงเงี้ยปื๊ด
คือ
เออนี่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 กล้องนู้นกล้องนู้นลูก
อ่ะ
เอาเวลาเสิร์ฟ
นี่นะ
ซ้าย
อันนี้อันนี้อันนี้
ก็เสิร์ฟในกล่องแบบนี้เลยเหรอ
ใช
อันนี้ก็คือ
ใช่ครับ
่
เป็นแบบ Delivery กลับบ้านครับ
อ๋
ใช
โอ้
่
อ
คือจะมีข้าวเหนียวให้แบบนี้สาม
ใช
ใช่
สา
่
อย่าง
สาม
มแพ็คเนาะ
อันเนี้ยครับเป็นกล่องใหญ่
ที่
อืม
ก็จะมีข้าวเหนียวสามห่อ
หมูนุ่ม
แล้วก็มีน้ำจิ้ม
เธอ
น้ำจิ้มสาม
อย่างนี้กี่บาท
อย่างเงี้ยตอนนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ
คือพี่ณวัฒน์แอ้ดกินนะหมูเขาเหมือนละลายในปากมันจะเหมือนมัน่
ใช
มันนุ่มมันนวล
แล้วมันจุยส์
โอ้ยแต่
ใช
ใช่
แต่ชุดนั้นยังไม่ปังถ้าชุดนี้ชุดนี้อะไรอะมันเยอะแยะมากมาย
่
อ๋อชุดนี้ครับตามหลังมาก็คือจะจะรวมเป็นมีไก่ย่างด้วย
ตระกูลหมู
นี่ไงหมู
ครับผมแล้วก็มีเหมือน
นี่คือ
ย่าง
ใช่หมูย่างแล้ว
หมูย่างอันเนี้ยเพิ่งเพิ่งออก
อายกหน่อยลูก
ก็มีคอหมูย่าง
ใหม่เลยเพิ่งออกใหม่เลย
อ๋อเหรอ
เอียงหน่อย
ใช่อันนี้
ใช่
เอียงหน่อย
ก็ชื่อ
เป็นเมนูใหม่
กล้องไหนกล้องไหนกล้องไหน
ใช่ชื่อว่าคั่ว
เนี่ย
เฮ้ย
แซบก็จะเป็นรวมสามอย่างที่แซบแซบมาไว้ด้วยกัน
อื
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
ม
อืม
ครับผม
แนะนำตั้งแต่เมนู
อ่
ได้
ต้นทางเลยดีกว่า
า
เลย
ค่ะเมนูนี้คือ
อันนี้ ก็เป็น signature อีกตัวหนึ่งครับผม
ค่ะ
ตำข้าวโพดไข่เค็มครับ
อ๋
อ่
อ่า
อ
านี่
ครับผม
อุ้ยดูเขาให้
ใช่
ฉ
ระวังฮะ
แบบว่า
่ำ
ใช
ระวังมือ
ๆนะเออ
เออ่ฉ่ำ
ครับ
อ่า
ค่ะ
ผม
แล้วก็
แล้วมี
ต่อด้วยคอหมูย่าง
คอหมู
คอหมูย่
เนาะ
ย่า
างต้ม
และ
งข้อ
แซ่บกระดูกอ่อน
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ครับอันนี้ลาบปลาดุกนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกอีกอีกหนึ่งอย่างที่อยากให้ได้ลอง
รับไปดู
เด็ด
ชิมกัน
พิเศษยัง
ใช่
ลาบปลาดุก
ไงคะพิเศษยังไงลาบปลาดุกลูก
คือปลาดุกเนี่ยเขาจะเอาไปแบบเหมือนกับ ปั่นจนมัน
ละเอียด
ละเอียดแต่ว่ายังยังมี
มันฟูนะ
ยีเหรอ
texture ของเนื้ออยู่แล้วอร่อยมาก
ใช่แล้วก็ทางร้านแล้วเนี่ย
อ๋อ
ใส่เนื้อแบบค่อนข้างเยอะเลยไม่
ค่ะ
ใช่ใช่
ได้ผสม
ปั่นก้างออกไหมลูกเอาก้างออกไหม
เอาก้างออก
เอาออกครับ
อ๋อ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 
เอาก้างออกครับ
แม่
คุณ
อ๋อหรือว่า
ค่ะ
คุณจะกินทั้งก้างเดี๋ยวทำให้เอง
พี่ผัดกินก้างใช่ไหมฮะเดี๋ยวทำพิเศษให้
ไม่ใช่เคยไปกินเคยไปกินแล้ว
หรือว่าอยากได้แคลเซียมครับหรือยังไง
เคยไปกินแล้วก้างตามคอ
ไม่มี
ที่ที่ไหนที่ไหน
ไม่มี
ไม่มี
ที่นี่ไม่มีนะที่นี่ไม่มี
ไม่มีนะ
มี
นะใช่
ไม่มี
เขาเรียกว่าก้างขวางคอไม่กิน
ใช่ใช่
นี่ไงไปยืนก้างขวางคออยู่เนี่ย
อันนี้นี่ดูแซ่บอ่ะ
ซั่ว
ใช่ครับ
ใช่ครับถั่วปู
อื
ตัวปู
ปลาร้
ม
ปลาร้า
ปลาร้ามาเลยอ่ะปลาร้า
าครับผม
อันนี้อีกตัวหนึ่งที่เป็น
ปู
signature ครับผม
อะไรอะคุณ
ค่ะ
ยำไก่ทอด
ยำไก่ทอดอ่
อ๋อ
ฮะเอาไก่ทอด
ใช
า
มายำ
่
ยังไงเล่าสิคะมันยำยัง
อีก
ยำ
ไงมันพิเศษยังไงคะ
ก็คือเป็นเป็น
ธรรมดาไก่ทอดก็จบแล้ว
เป็นไก่ทอดปกติแต่ว่าอันนี้เป็นน้ำ
ใช่ครับผม
ยำ
ยำสูตรพิเศษของทางร้าน
อ๋
อ่
ครับผม
อ
ครับผม
า
ใช่
แล้วต่อไปอัน่เล็กๆ
นี
อุ้ย
นู่นอะไร
ไส้ย่างอันอันนี้ก็
ไส้
อุ้ย
เมนูใหม่เหมือนกัน
ไส้ย่างเหรอ
ชอบ
คือช่วงนี้เนี่ยจะมี
ใช่
อืม
เมนูใหม่ออกมาเยอะเลยครับ
เอ้ยอยู่นั่นแหละ
เธอฉันกินได้ไหมอ่ะฉันอยากกิน
โอ้ยไม่ได้ห้าม
อ๋อไม่ได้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 
มันห้ามใจไม่ไหวแล้ว
แสดงว่าชอบจริง
คุณผู้ชมนานๆจะเห็นไส้ย่างทีนะเรื่องเรื่องจริงนะ
อ่า
ไส้ย่าง
เพราะโดยปกติ Delivery เขาจะไม่ค่อยทำกันเพราะ
ใช
อ่า
ว่ามันทำยาก
่
ใช่ถูกต้อง
ครับผม
เราว่าสภาพมันไปถึง
ถูกต้องแต่ว่า ทางเราเนี่ยก็คือเหมือนกับต้องลองก่อนแล้วว่า
ใช่
อ่า
มันมีเวลาส่งณเวลาเท่าไหร่
อ่
เออ
ส่งเสร็จปุ๊บยังอร่อยอยู่ไหม
า
อ่า
ใช่
อ่า
บางร้านไส้ย่างอร่อยนะคุณผู้ชม
ใช
บาง
่
แต่เหนียว
ร้านนี้ก็อร่อย
บางร้านบางร้านเหนียวร้านนี้ไม่เหนียวใช่ไหม
ร้านนี้ก็อร่อย
ไม่เหนียวไม่เหนียว
ไม่เหนียวครับ
ไม่ต้องถอดฟันปลอมกินนะ
ครับผม
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเคโอเค
ร้านนี้ก็จะคำนวณเวลาส่งด้วยถ้า
คำนวณด้วย
เออ
จะกินเมื่อไหร่ก็จะอย่างเงี้ยเขาจะให้ไปส่งตีสามไปนะ
แม่
อันนี้ลากไส้มากินนะ
ถ้ากดถ้ากดสั่งได้ก็อาจจะมีไปส่งครับ
อ้าว
ใจเธอนี่มันร้ายนะ
ลากไส้มากิน
อยากรู้
ตอนตีสาม
ครับ
แล้วสั่งกันยังไงอะถ้าอย่างเงี้ยมีเวลาเปิดปิดเปิดทุก
เออใช่ใช่
อ่ะ
วันไหมอะไรยังไง
มีครับผมก็คือสามารถสั่งได้ในแอปสั่งอาหารเนี่ยมีเข้าได้ทุกแอปเลยนะ
อ่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็มันจะมีสาขาให้เลือกด้วยนะครับ
อ่า
ค่ะ
ที่ตึกใบโยกนะครับที่สยามสแควร์
อืม จ้ะ
ที่สามเสน
ที่สามเสนแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีที่เลสแอเรียประชาชื่นก็สามารถสั่งได้เลยหรือว่าจะไปซื้อที่หน้าร้านก็ได้ครับ
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
อ่าหรือไอจีง่ายๆเลยเจ๊แดง underscore นะสาม
ครับผม
สามย่าน
สาม
ย่าน
ใช่
ย่าน
เห็นไหมผมรู้ไม่ต้อง
ใช่ครับ
นะฮะแสดงว่า
อ่านเลยเห็นไหม
อ้าว
ต้องเคยทานแน่นอน
ขึ้นมาไงฮะขึ้นมาขึ้นมาใช
อ๋อเหรอโถ เพิ่ง
่
นี่เอาจริงนะพี่ณวัฒน์อะเขามายืนเพราะเขาคงไม่ได้กิน
ขึ้น
เออ
เขาก็เลย
อ๋อ
จริงๆถ้าไม่เกรงใจ
ต้องช่วยทำงานหน่อย
อ๋อ
ขอโทษนะ
ของอร่อย
เออ
จะกินให้ดู
นี่เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวมี
ใช
เพราะ
่
ฝาก
ผมเป็นคนชอบหมูย่างมาก
อ่าเวลาเหลือน้อย
อ่า
อ่ะ
ครับ
ให้สองหนุ่มฝากเนื้อฝากตัวเลยค่ะ
ครับ
ฝาก
อืม
ผม
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องขอฝากอ่ะเชิญฮะเชิญ
ครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับร้านเจ๊แดงสามย่านนะครับซึ่ง
เชิญค่ะเชิญ
อ่า
ตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งหมดสี่สาขาแล้วนะครับที่สยามสแควร์นะครับที่
ใช่
อืม
ตึกใบหยกนะครับที่
อ่า
ค่ะ
เลสแอเรียประชาชื่นนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีสาขาใหม่ด้วย
อุ้ย
โอ้ย
นะครับที่สุขุมวิทสามสิบเก้าแล้วก็ธนิยะครับ
นี่
ค่ะ
คนอาจจะยังไม่รู้ว่าตรงตรงเลสแอเรียตรงที่ประชาชื่นเนี่ยเพิ่งเปิดใหม่เมื่อ
โอ้โห
อ่า
ประมาณ สองวันที่แล้ว
ใช่เห็น
อ๋อ
ใช่
รูปอยู่
นึกว่าเปิดตอนสิบโมงมัน
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เรานั่งทานในร้านไม่ได้เรา
ใช่
ค่ะ
สามารถไปซื้อหน้า
สั่งกลับบ้าน
อ่า
ร้านได้ครับอ่า
เป็นทางผ่านอยู่แล้วกลับบ้าน
เธอ อยากรู้ว่าสองหนุ่มอยู่ร้านบ้างไหมอ่ะเธอไปช่วยย่างไหม
ครับ คือช่วงนี้เนี่ยจะยัง
แอร์ แอร์มันไม่ได้สาระของอาหารเลยนะ
คือหนูอยากรู้เผื่อคุณผู้ชมแบบเออ
แต่ตอบได้แต่แต่ว่าพอตอบได้
อยากรู้อยากแวะไปช่วย
ว่า
อยากรู้อยากรู้
ย่าง
คือช่วงนี้เนี่ยก็ยังแบบไม่อยากออกไปเจอ
อ่า
เยอะใช่
แบบผู้คนเยอะใช่
ไม่ได้เขามีหม่าม้าหม่า
ไหม อ
ใช่ใช่
ม้าเขาเป็นสูงวัยไม่ได้ไม่ได้
่า อ่า
อ่าเอาเป็นว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ให้นั่งที่ร้านแต่ทุกร้านก็ยังเปิด
ซื้อใช่ยังซื้อได้ใช่ครับ
นะฮะไปซื้อได้ที่หน้าร้านหรือเป็นแบบอะไรนะฮะเข้าทาง
ค่ะ
Facebook เข้าทางอะไร
Take home นะ
ครับ
หรือผมว่า
ใช่ครับ
ผม
น่าน่าจะทุกแมนนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
สารพัดแมนนะมีหมดละครับ
ตามแอปสั่งอาหารได้เลย
ถูกค่ะ
อ
ครับ
โอืเคเนาะดีใจจริงๆอยู่อย่างนี้ก็ได้กลิ่นเบาๆแล้วนะ
ม ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบรายการมีมาฝากด้วยทุก
คะเดี๋ยวเราจะ ขอบคุณ
ครับผม
คนเลย
มากค่ะ
นี่แอร์จะบอกนะคุณผู้ชมใครที่ยังไม่เคยกินนะ
ครับผม
อือฮึ
ขอให้ลองเลยคอหมูย่างนี่คือที่สุด
มา
จริง
ปกติปกติแอร์เป็นคนไม่กินคอหมูย่าง
ใช่
อืม
แต่อันนี้คือหูพี่มันละลายในปากแล้วมัน
นวลเหรอ
ใช่
โอ้
มันจะมี
ที่เด็ดอยู่
ย
texture ของข้าวคั่ว
ที่ ข้าวคั่ว
ใช่
ด้วย
ครับอ่า
หอมหอมกรึบกรึบนะ
อืม
ใช่
ค่ะ
แม่
แล้ว
อันนี้ชุดละเท่าไหร่ก่อนจากกันถามหน่อยอันนี้สองเก้าเก้าอัน
อันนี้
อันนี้สองร้อยเก้าสิบห้าครับสำหรับเซ็ตคั่วแซ่บ
อ้าวทำไมมันถูกอ่ะ
มี
เป็นโปรโมชั่นครับตอนนี้
อ๋อเหรอ
เพราะว่าอันนี้ออกมาใหม่ครับ
ตอนนี้น่าจะมีหลายอย่างนึกว่าจะแบบสี่แสนสองไม่ใช่
ใช่ออกใหม่สุดเลย
อุ้ย
นะ
โอ้โหไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่ขนาดนั้น
อ่ะไปถามกันหลังรายการแล้วกันนะคะ
อ่า
ได้ครับ
เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมคะแต่ขอบอกนะคะว่าพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่เป็นแฟนๆปาท่องโก๋นะคะพรุ่งนี้เจ้าดังมาแล้วเป็นฟิวชั่นเป็นปาท่องโก๋ทอดอยู่ดีๆกลายเป็นทำแบบย่างอีกนะคะเพิ่มมูลค่าพรุ่งนี้มาแน่นอนค่ะ
ค่ะ เออ ถูกต้องแล้วค่ะ
ครับผม
มามาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาด้วย
ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสองหนุ่มนะ
เออมามา
ครับผม
คะกับร้านเจ๊แดงสามย่านรวมถึงพี่ณวัฒน์ด้วยนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่นวัดด้วยครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
สนุกสนานมากๆเลย
ทางรายการด้วยครับขอบคุณนะครับ
เลี้ยงพวกเราเนาะ
ค่ะหลังจบรายการ Herday อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะรายการคัมภีร์วิถีรวยวันนี้ค่ะมีธุรกิจเกี่ยวกับน้ำมันมาฝากกันด้วยจะเป็นยังไงนะคะต้องคอยติดตามกันค่ะ
โอเคค่ะขอขอบคุณชุดสวยๆวันนี้นะคะจากมิสซี่มิกซ์นะคะ
ถูกต้องค่ะพวกเราลาไปก่อนนะคะเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดี
ครับผม
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
สุขภาพ
ะ
สวัสดีครับ
แข็งแรงนะครับ
บ๊ายบาย
Herday วันของเธอ